สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเราอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้เราพามาดูไฟแช็ก Zippo ของแท้และของเทียม ทีนี้เรามาดูกันว่าของแท้ของเทียมเนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับ ขวามืออันนี้นะครับ สีทองอันนี้เป็นทองเหลืองนะครับ อันนี้ของแท้นะครับ จะเห็นว่าของแท้เนี่ยด้านล่างนะครับ จะมีคำว่า Zippo นะครับ Made in USA นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ก็ของแท้ก็จะปิดเปิดนะครับ จะแน่นๆนะครับ อันนี้เป็นของแท้ก็เป็นวัสดุเป็นทองเหลืองนะครับ ส่วนอันนี้เป็นของเทียมจะสังเกตว่าขนาดรูปแบบไม่ต่างกันเลยนะครับ แต่ว่าเสียงไม่เหมือนกัน สังเกตไหมครับ เสียงจะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ด้านล่างที่ก้นก็จะเป็นแล้วแต่ตามแต่ยี่ห้อนะครับ คืออันนี้ก็จะไม่ได้เป็น Zippo ลองฟังเสียงนะครับ ทีนี้ลองฟังเสียงของแท้กันนะครับ ความแน่นแล้วก็เสียงจะมีความแตกต่างกันนะครับ ก็ทีนี้เดี๋ยวเราจะให้ดูว่าเวลาจุดไฟแล้วเนี่ยนะครับ มันต่างกันไหมนะครับ วันนี้เรามีน้ำมัน Zippo นะครับ กับน้ำมันลอนสันนะครับ นี่สองอันนี้ต่างกันยังไงนะครับ ก็จริงๆเนี่ยใช้เป็นน้ำมันไฟแช็กได้เหมือนกัน แต่ว่าตัวน้ำมัน Zippo เนี่ยเวลาเราเติมไปแล้วเนี่ยจะอยู่ได้นาน แล้วก็จะใช้งานได้นานหลายวันกว่าน้ำมันลอนสันนะครับ ทีนี้วิธีการเติมก็เหมือนเดิมครับ แล้วก็ดึงถอดออกมาเลยนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ แล้วเราก็เติมไปพอประมาณนะครับ เปิดตรงนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็อันนี้เราจะเติมด้วยน้ำมัน Zippo นะครับ ก็บีบไปแบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ พอเราเติมเรียบร้อยแล้ว เราก็กดให้มันอยู่นะครับ ตรงนี้ไขได้นะครับ แล้วก็กดลงไปแบบนี้ แล้วเราก็ใส่กลับเข้าไปนะครับ ทีนี้พอเติมเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จุดได้เลยทันที ไฟก็จะติดเลย ยังไม่ติดนะครับ แสดงว่าน้ำมัน เมื่อกี้นี้เรายังเติมน้อยไป ถ้างั้นเดี๋ยวเราเติมกันเพิ่มเติมใหม่นะครับ อีกนิดนึง นะครับ เมื่อกี้นี้เราอาจจะเติม ยังไม่พอนะครับ เดี๋ยวจริงๆใส่ช่องนี้ก็ได้นะครับ นี่นะครับ เราใส่ช่องนี้ไปเลย อันนี้เราก็ปิดไว้นะครับ นี่เราก็ใส่ไปเหมือนเดิมนะครับ ใส่กลับเข้าไป เดี๋ยวเราก็ จุดกันนะครับ นี่นะครับ เราจะดูตรงนี้ที่เราบอกว่าดูยังไงนะครับ ทีนี้จุดให้ดูใหม่นะครับ ติดแล้วนะครับ จะสังเกตเห็นว่าไฟก็จะเป็น สี แบบนี้นะครับ มีสีฟ้าๆนิดนึงนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะเอาลอนสันนะครับ เติม ตัวนี้ให้ดูนะครับ ว่าแล้วตัวนี้เนี่ยเวลาจุดแล้วเนี่ยเป็นยังไงนะครับ สีแบบเดียวกันหรือเปล่านะครับ เราก็เติมลงไปเลยนะครับ แบบนี้ ประมาณนี้พอนะครับ ก็ไม่ต้องเยอะเกินไป นะครับ แล้วก็ใส่กลับเข้าไป นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จุดเลยนะครับ เหมือนกันถูกไหมครับ สีนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะจุดให้ดูพร้อมๆกันเลยนะครับ แล้วเทียบกันนะครับ นี่นะครับ ไม่ต่างกันถูกไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมัน Zippo หรือน้ำมันลอนสันเนี่ย จะให้ไฟ แบบเดียวกันเลยนะครับ เพียงแต่ว่าเวลาเราเติมด้วย Zippo แล้วเนี่ย อายุการใช้งานของไฟแช็กเนี่ย มันจะนานกว่าตัวลอนสันอยู่หลายวัน ลอนสันเนี่ยจะต้องเติมเร็วขึ้นนะครับ 2-3 วันอาจจะต้องเติมนะครับตัวนี้ ส่วนตัวนี้เนี่ยก็จะอยู่ได้เป็นอาทิตย์นะครับ ถ้าเราใช้ไม่ได้เยอะจนเกินไป นะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับการใช้งานด้วยนะครับ วันนี้เราก็นำมาให้ดูกัน เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆแบบนี้นะครับ เผื่อใครที่ชอบสนใจหรือจะใช้ไฟแช็ก Zippo นะครับ ถ้าเกิดว่า จะลองซื้อมาเล่นๆ ก็อาจจะซื้อแบบ ที่ไม่ใช่ของแท้มาลองเล่นดูก่อน แล้วก็ค่อยซื้อของแท้มาดูกันนะครับ ก็วันนี้นะครับลากันไปก่อน ขอบคุณนะครับ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยครับ สวัสดีครับ